สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็มีสับรถมานะครับผม ก็รถ 10 ล้อนะครับเป็นรถ10 ล้อนะครับก็ แบ่งกัน หลายเชือกนะครับผม ก็ จากคะแนนที่ไลฟ์สด ป้อนผลไม้นะครับ ก็ขอบคุณ คะแนนจากทุกๆท่านนะครับผมที่มอบให้กับ พังน้องอายนะครับผม ก็ได้สั่งสับปะรดมาครับ เพื่อให้น้องอายได้กินที่เพียงพอครับในแต่ละวันก็มีหญ้าด้วยครับเป็นหญ้าเนเปียนะครับผม ก็จะกินรวมกันครับ ก็กราบขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมที่รักแล้วก็เมตตาพังน้องอายนะครับที่ได้มอบคะแนนให้กับพังน้องอายนะครับ
อยู่ซึ่ง ดาวตัวโยดู
ก็น่าจะ
การไหนนะ
สับปะรด
ไหนนะ
นี่ก็น่าจะ ประมาณกินได้ประมาณสองอาทิตย์ครับผมน่าจะได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
เฮ้ผมก็ชื่อไอ้จุเลย
เจ้าท่า ไหนนาเอ้ยเจ้าท่าเลย
ก็เป็นสับปะรดมาจากพัทยานะครับ
ไปตัวแม่เลย
คันหนึ่งก็
ตัวแม่ลาช่วย
โอเคทุกคน
15,000 คะแนนครับผม
ไล่เสมอเลย
15,000 คะแนนนะครับ
เราตีงานตัวไหน
ให้ลองให้น้องอาย
อาช่วยอร่อยไปแล้วคุณเดือนก็แสน
<laughs>
ที่จะได้นาพม่า เดือนแสนมันจะปรับเบอร์บ่
ให้น้องอายกินดูครับว่าน้องอายจะกินไหมเนาะ ก็
โอ้ถ้าให้บอกว่าจีมูมอนกินบ่ไหมเนาะ
โยก น้องอาย
มูมอน
อายจ้าเร็วๆ อาย สวัสดีจ้าก่อนสวย จ้าสวยก่อน จ้าเร็ว กินไหมเนี่ยเอ้า
ลงไปทางโรงเรียนแล้วมาเลี้ยว
กินไหมเนาะน้องอาย เพิ่งมาใหม่ๆสดๆเลยครับ
ว่า
มาจากพัทยา
ไว้มาให้วันที่15
กินไหมน้องอายกินไหม
ไม่ให้ ไม่
โอเคครับกินครับ
ไม่ต้อง มีปัญหา เขาว่าเดินหน้าเขาจะเดินน้ำยาเดินนี่แหละ น้อยก็ส้มเต้น
แล้วกี่วันนะครับ
เยี่ยมไปเย
วันนั้นในหน้าเต้นอยู่ฮะบีบีเต้นเกิน
ต้นหน้าสอบที่ห้างโรงเรียน
เออต้นนากีสดๆของบัวมันสิ
สอบที่ห้างโรงเรียน
ยังไม่ถึงว่าโคกมา
ซอยโรงเรียนเลย
ก็เหมือน
ซอยโรงเรียนกับบื้อ
ยังเปียกน้ำเปียก
แม่ติดรอมุด
น้ำค้างอยู่นะครับ
มันนะดีรอ
อายก็ถ้าแบบแห้งๆก็จะกินดีนะครับ
แม่บอกชอบเหมือนนี้
ต้องรอให้โดนแดดโดนอะไรด้วยครับ
ติดใช่ไหม ไม่เอาลูกแบบตั้งที่โรงเรียน
เออจำบึ้นพวก
ก็
ที่บน
อะไร
ที่พวกกาเลยบอก
อาจารย์อาบุญที่สุดเลยอาจารย์คนนาคนไหนเลย
อ๋อว่าที่แยกบนที่เอาที่กี้บนที่
ก็
เออพี่เอ็นำเลย
อันแรกก็มาที่สุดเลย
กราบขอบคุณ
ปล่อยไปวัดป้า
ตกที่
อีกครั้งนะครับผมกราบขอบคุณมากๆกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
โอเคเข้าใจแล้ว อุ้ย
ที
น้ำใน่หน้าน้ำดูด้วยในหน้า
ได้มอบคะแนนให้
จำทับรถ
กับพังน้องอาย แล้วก็ได้สั่งสับปะรดมา
จำทับรถ
ให้กับน้อง เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นายนาเนี่ยแรกเลย
ในนาได้ไปโปด
นายนาบูคลังเลย
ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็ ขอ
เปิดกันตับตัวน้ำมันแล้วน้ำมันไกลปุ๊บ
จบคลิปไปแต่เพียง ลงคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังน้องอาย Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม